พรุ่งนี้เจอกันค่ะ จิมไม่ต้องห่วงเลยอะ ทุกคนจะดำเนินชีวิตต่อไป ขอให้เขาไปในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ แม่อยากขอบคุณ ผู้ใหญ่ค่ะทุกๆท่านเลย บริษัทหลายบริษัท เพื่อนนักแสดงเพื่อนนักเรียน อยากขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่ส่งมาค่ะ มันมีค่ามากๆเลย มันทำให้รู้ว่า ทุกคนรักบีมแค่ไหน
พิธีการวันนี้เตรียมอะไรยังไงมาบ้างครับ
ก็พิธีการวันนี้ก็จะมีเคลื่อนย้ายน้องตอน3 โมงค่ะแล้วก็ จะมี กล่าวอะไรนิดหน่อยถึงน้องอะไรอย่างนี้แล้วก็4 โมงก็จะฌาปนกิจค่ะ
ก็คุณแม่กำลังใจ เป็นยังไงบ้างครับเข้มแข็งขึ้นมากน้อยขนาดไหน
ดีขึ้นค่ะจริงๆดีขึ้นเยอะมากๆ ก็ยอมรับความจริงว่าน้องไม่อยู่แล้วจริงๆ ก็จะพยายามใช้ชีวิตต่อไปไม่ให้น้องเป็นห่วง ไม่ได้ติดใจเลยค่ะจริงๆคือแม่เป็นคนไปเจอน้องเอง แล้วก็ ถ้าที่แม่เป็นคนไปเห็นน่ะคือน้องหลับแบบน้องหลับเหมือนทุกครั้งที่น้องหลับจริงๆค่ะไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย
หลายคนจะบอกว่าน้องจริงๆแล้วมีปัญหาสุขภาพหรือเปล่าในความเป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผลจากลองโควิดหรือเปล่าครับผม
ผลจากลองโควิดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะต้องรอผลจริงๆก็คือจะรออีก45วันแต่ว่าปกติแล้วอะน้องเป็นคนแข็งแรงก็ออกกำลังกายก็เล่นออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเนาะเตะบอลไปยิมก็ แข็งแรงอะค่ะใช่
แล้วผลชันสูตรเบื้องต้นที่เสียชีวิตคือ
ผลชันสูตรเรื่องเบื้องต้นก็คือระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว
อืม ก็คือหลังจากที่น้องเป็นโควิดแล้วหายแล้วอันนี้คือเป็นการเล่นกีฬาครั้งแรกของน้องเลยไหมครับหรือว่า
เป็นการกลับไปเตะบอลครั้งแรกดีกว่าใช้แบบนี้ดีกว่าพอ หลังจากที่น้องหายเนี่ยน้องก็ไปยิมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ครั้งเนี้ยเป็นการเตะบอลครั้งแรก
อืม
อืม
แล้วปกติการที่บีมเล่นกีฬาบีมเป็นคนที่เล่นจริงจังเตะบอลแค่ไหนกี่ชั่วโมงยังไงครับผม
แข็งแรงแค่ไหนคะน้องน้องบีม
แข็งแรงเลยค่ะบิม ก็เล่นเขาก็เตะกับเพื่อนแบบตลอดนะคะใช่อย่างเมื่อก่อนตอนก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยค่ะบีมก็เตะบอลเกือบทุกวันที่ว่าง
เขาหายจากโควิดนานยังอะครับก็
น้องเป็นตอนเดือนมกราค่ะใช่ใช่
อืมก็เป็นเดือนแล้ว
ใช่ค่ะใช่
พอหลังจากที่หายโควิดแล้วเขามีบ่นอะไรไหมครับว่ามีอาการเหนื่อยหอบหรือว่า
เออ
มีอาจจะมีเหนื่อยนิดหน่อยอะค่ะเขาก็บอกว่าเออมันก็ไม่ปกติแต่ว่าก็เป็นเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายที่มันเป็น cardio เนาะมันก็ปกติอยู่แล้วมันก็จะอาจจะเหนื่อยง่ายกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อ จากประวัติคุณแม่ของ น้องบีมเคยเป็นโรคหัวใจอะไร
ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่มีเลยใช่
เห็นเรื่องระบบโลหิตเรื่องไหลอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะใช่
แสดงว่าที่ผ่านมาผลตรวจสุขภาพหลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะปกติ
ปกติ
ใช่ค่ะปกติปกติ
อืม
คือจริงๆมีนัดกันค่ะมีนัดกันตอนเช้าแล้วก็โทรหาน้องตอนเช้าเนี่ยน้องไม่รับสายแต่ปกติเนี่ยน้องเป็นคนตื่นสายอยู่แล้วเราก็โทรไปหาอีกทีหนึ่งตอนบ่ายคิดว่าตอนเช้าอะน้องไม่ตื่นอ่า บ่ายก็ยังไม่รับ แม่เลิกงาน5 โมงอะค่ะก็เลยเข้าไปดูเขา
อืม
อืมอืม
เขาไม่รับสายเลย
ใช่ค่ะ
เราเริ่มมีความกังวลแล้ว
คือกังวลตั้งแต่ตอนบ่ายค่ะว่าแบบคือบีมเนี่ยไม่เคยผิดนัด แล้วก็ถ้าโทรไปอ่ะอีกแป๊บเดียวเขาก็จะโทรกลับแต่วันนั้นน่ะติดต่อไม่ได้ไม่โทรกลับไม่อ่านไลน์อืม
สิ่งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกคืออะไร
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
นั่นคือคำพูดสุดท้ายเลย ในวันนี้ค่ะคุณแม่ อยากจะบอกอะไรกับน้องในวันที่ เขาอาจจะ รับฟังอยู่ก็ได้
จิมไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ ทุกคนจะดำเนินชีวิตต่อไป ขอให้เขาไปในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ จริงๆก่อนหน้าที่น้องจะเสียค่ะมันคือทริป family ที่เราไปเที่ยวกันมา
ครับ
เราไปเที่ยวกันมา3 วัน 2 คืนแม่กลับมาส่งเขา เย็นวันอังคาร แม่ติดต่อน้องไม่ได้วันพุธ แม่ซาบซึ้งมากๆแบบ มากแบบไม่รู้ว่ามันจะมากขนาดไหนเลยอะอยากขอบคุณไม่รู้จะแบบเท่าไหร่ถึงจะพอจริงๆนะมัน มันเยียวยาหัวใจแบบคนในครอบครัวมากๆจริงๆค่ะ บีมตั้งใจกับทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย บีมทุ่มเทกับงานที่เขาได้รับทุกๆชิ้น ไม่ว่ามันจะยากหรืออะไรที่เขาไม่เคยทำอ่ะเขาก็จะเรียนรู้ตลอดเวลา
อย่างเงี้ยครับ
มีเหนื่อยบ้างค่ะแต่บีมไม่เคยท้อเลย
อืม
สนับสนุนทุกอย่างค่ะที่เขาอยากทำ
อืม
อยากให้เขา ใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ยังนะคะไม่ได้มีแบบเป้าหมายแบบอะไรยิ่งใหญ่มากมายจริงๆเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดัง
อืม
เลยด้วยน้องคิดว่าไม่ น้องคิดว่าน้องเป็น คนตัวเล็กๆคนหนึ่งนักแสดงตัวเล็กๆภูมิใจค่ะภูมิใจในตัวเขามากก็จะมีผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่ยังไม่ได้ออกไป อยากให้ทุกคนดูเขา ด้วยหัวใจอะค่ะ เรื่องนี้ เขาตั้งใจมากๆจริงๆแล้วมันก็เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเขา
คุณแม่เคยมีโอกาสบอกน้องไหมคะถึงความภาคภูมิใจในตัวลูกชาย
อ๋อบอกเขาตลอดค่ะบอกเขาตลอด
เขามี feedback ไงเขาเขินไหมหรือว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่แม่ชม
โอ้จะเป็นคนแบบเขินๆทำแบบหน้าตาติดตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
สุดท้ายค่ะคุณแม่ หลังจากจบงานวันนี้ค่ะจะต้องจัดการ
มีพิธีการอะไรยังไงต่อลอยอังคารหรือว่าทำบุญ
มีวิธีการอะไรต่อไป ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็พรุ่งนี้ก็จะมีทำบุญให้น้องเพราะว่าน้องครบ7 วันแล้วก็มีไปลอยอังคารค่ะอืม
อันนี้คุณแม่เตรียมสถานที่
เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยหมดแล้ว
ไว้เป็น
เป็นต่างจังหวัดไหมคะหรืออยู่กรุงเทพ
อืม
อยู่ปากเกร็ดค่ะ
อ๋อ
ใช่ใกล้
โอเค
ขอบคุณแม่มาก
ๆขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณสื่อขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ